ครับ นี่ผมนิกนะครับ วันนี้อยากมาคุยนิดหน่อยถึงเรื่องข่าวของคุณทักษิณนะฮะ เมื่อ 2 วันที่แล้วเห็นข่าวคุณทักษิณ กำลังเดินสายในยุโรปนะ เห็นได้ออกมาปราศรัยที่ร้านอาหารไทยที่เยอรมันหรือที่ไหนเนี่ยนะ เกี่ยวกับไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญที่จะออกมาที่บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เหมือนกับ อาหารเน่าที่พวกคณะรัฐบาลคสช.กำลัง เตรียมให้กับแบบประชาชนได้กินกันนะ มองตรงว่า ได้ยินข่าวนี้ได้อ่านข่าวนี้แล้วรู้สึก ดีนะรู้สึกดี ถึงเวลาแล้วนะฮะที่ เห็นคุณทักษิณออกมา วิจารณ์คสช.สักทีนะ มองตรงนะผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้นะ แต่เมื่อ 3-4 เดือนหรือเท่าไหร่น่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณทักษิณออกมา บอก ให้พวกเสื้อแดงนะ พี่น้องเสื้อแดงให้นิ่งสงบให้นอนสงบ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะ ปล่อยให้ รัฐบาลโจรมันข่มขืน I don't like that นะ สำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่ ผมไม่อยากเห็นนักการเมือง เป็นคนที่สลับซับซ้อนอะไรมากมายนะ อะไรที่มัน ขาวขอให้เรียกว่าขาว อะไรที่มันดำขอให้เรียกว่าดำ นะ เอามันง่ายๆนะ ผมเป็นคนที่ไงอ่ะ ถ้าผมเห็นคนผมเรียกว่าคนนะผมเห็นเหี้ยผมเรียกว่าเหี้ย Make it simple นะฮะ นักการเมืองจะต้องยืนอยู่เคียงข้างกับประชาชนครับไม่ใช่ประชาชนยืนอยู่เคียงข้างกับนักการเมือง เพราะฉะนั้นเวลาคุณออกมา พูดบอกว่าให้ประชาชนนิ่งสงบเนี่ย ผมคนหนึ่งแหละที่มองว่า ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นนะ ความไม่ถูกต้อง ผมไม่มีวันที่จะก้มหัวให้กับ พวกโจรนะพวกสวะพวกไทเหี้ยทั้งหลายที่ ยึดอำนาจของประชาชนและผมไม่ต้องการให้นักการเมืองที่ยืนอยู่เคียงข้างที่บอกว่ายืนอยู่เคียงข้างประชาชน มี ลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันนะ I don't care ไม่รู้จะเล่นละครอะไรกัน I don't want to play that game นะ แต่ดีนะที่ผมเห็นคุณทักษิณออกมาพูดออกมาเริ่มพูดถึงเวลาแล้วล่ะนะ ถึงเวลาแล้ว ผมไม่รู้ว่าอะไร เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณทักษิณกำลังเดินสายในยุโรปตอนนี้ and I don't care นะ ออกมาครับ ออกมาพูดเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน รักษาผลประโยชน์ของประชาชน สำหรับตัวผมเองนะผมมองว่า ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่มีใครนะครับที่ จะมีโอกาส พลิกแผ่นดินเหมือนกับที่คุณทักษิณมีโอกาสอยู่ ทุกวันนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ในประเทศก็ตาม ผมเชื่อว่า if you want to you can do it นะ แต่คุณต้อง want to คุณต้องการคุณต้องการสิ่งนั้นนะ ต้องมี motivation ที่จะทำสิ่งนั้น การสู้ไปกราบไปเนี่ย นะผมไม่เคยเห็นด้วยอยู่แล้วเพราะผมเชื่อว่ามันเป็นการ พาประชาชนเข้าป่าไปอีก80 ปีนะ เราไม่มีวันประชาชนไม่มีวันที่จะได้ประชาธิปไตยเต็มใบ ตราบใดที่นักการเมืองของเขา ไม่ get up and do the right thing. You have to do the right thing นะ ผมไม่ต้องการ ให้การต่อสู้นี้มันลงเอย เหมือนกับ ในอดีตที่ผ่านมานะ กี่ครั้งกี่หนกันมาแล้วที่ เราเดินวนเวียนอยู่ในป่าเหมือนกับวังน้ำวน ไม่มีอะไรดีขึ้น Something has to change. คุณเป็นได้มากกว่านายกผมไม่รู้นะ ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรคุณอาจจะมีเป้าหมายเพียงแต่แค่อยากจะกลับไปเป็นนายก I want you to have more than that. ผมต้องการให้คุณได้มากกว่านั้นผมต้องการให้คุณไม่ต้องผมไม่ต้องการเห็นคุณเป็นนายกผมต้องการเห็นคุณเป็นเนลสันแมนเดลา นะ คุณสามารถที่จะเป็นเนลสันแมนเดลาได้ถ้าคุณตั้งเป้าไว้ให้สูงกว่า ความเป็นนายกสักหน่อย นะประชาชนในประเทศนี้ครับเขากำลังหิวกระหาย เสรีภาพกำลังหิวกระหายประชาธิปไตยกำลังหิวกระหายความเสมอภาคในสังคม นะความยุติธรรม ในสังคม ผมไม่ต้องบอกหรอกนะผมเชื่อว่าคุณก็รู้ว่าประเทศนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันราชาธิปไตย เพราะฉะนั้น ตราบใดที่ เรายังสู้ไปกลับไป ไม่มีวันครับที่เราจะชนะ นะ ผมอยากเห็นอีกนะ ผมอยากเห็นคุณทักษิณออกมา actively involved ออกมา participate ร่วมกันวิจารณ์คสช.ร่วมกันวิจารณ์ พวกกบฏทำลายชาติบ้านเมืองที่พวกเราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะ การตอแหลตลบตะแลงเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ชาติเจริญขึ้นนะ I don't care what you do แต่ยิ่งโกหก ปัญหาก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ยิ่งตอแหลปัญหาก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่ได้ช่วยอะไรนะ We're gonna fix something, let's fix it, let's fix something นะครับ เพราะฉะนั้น ดีผมอยากเห็นตรงนี้อยากเห็นตรงนี้อยากให้ออกมาพูดอีก นะ คนเสื้อแดง ไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงเท่านั้นแต่คนทุกสี พวกเราทุกคนคนไทยทุกคนจะต้องตาสว่างมากขึ้น นะ เลิกงมงายหลงไหลในระบบเทวดา ขี้เหม็นที่มันไม่มีจริงนะ You gotta get over that ถ้าเราจะมี ความหวังสำหรับชาติบ้านเมือง นะครับ ผมขอฝากไว้แค่นี้แหละ